สวัสดีครับ เราเดินทางกันมาจนถึงราศี สุดท้ายในรอบ 17 พฤษภาถึง 1 มิถุนายนนะครับ ราศีพฤษภ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าทั้งดวงทั้งไพ่ว่ายังไงบ้างนะครับ โอเคครับ 12 ใบ ในทางดวงชะตานะครับ ในทางดวงชะตา ปีกว่าๆที่ผ่านมาชาวพฤษภเนี่ยโดนราหูล้วงทรัพย์ นะครับ ราหูล้วงทรัพย์ก็แปลว่ามีเงินเท่าไหร่เงินก็ไม่เหลือ นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเงินใช้เนาะ ตอนนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้ามานะครับ ในราศีมิถุน แล้วพุธย้ายเข้ามาในราศีพฤษภ เขาเรียกว่าพุธมาอยู่บ้านศุกร์ ศุกร์ไปอยู่บ้านพุธ ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอนุเกษตรแลกเรือน แลกบ้านกัน 4 กับ 6 แลกบ้านกันนะครับ เพราะนั้นคุณก็จะต้องมีเกณฑ์การ โฟกัสเรื่องของเงินเงินทองทอง เนาะ ชาวพฤษภตอนนี้คุณหยิบจับอะไรก็รู้สึกว่า มันต้องเกิดผลงานเกิดเงินเกิดงอกเงยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเจ้าเรือนมรณะกับลาภะเนี่ยคือเจ้าเรือนพฤหัสเนี่ยตอนนี้ไม่แข็งแรง เพราะนั้นลาภผลคุณเนี่ยจะหวังเต็มร้อย นะครับ ถ้าคุณอยากได้ร้อยคุณต้องลง500อ่ะ ลงแรง500ได้กำไร100เพราะนั้นถามว่าชั่วโมงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ายังต้องเป็นช่วงของพิสูจน์ตัวเองนะครับ148เป็นเลขของการพิสูจน์ตัวเองเนาะ ชาวพฤษภทั้งหลายนะครับ นี่ นะครับ มีคนคอยมองคุณอยู่นะ มีคนคอยมองคุณอยู่ว่าคุณนะมีฝีมือระดับไหนที่จะรับงานนี้ผมขอดูเจ้าเรือนงานนะครับ เล่นๆไม่ได้แล้วนะ ชาวพฤษภคุณต้องโชว์ฝีมือเต็มที่คุณอย่าทำเป็นเล่นๆสนุกสนุกไม่ได้นะครับ มีคนคอยจับผิด ดูคุณอยู่นะครับ เพื่ออะไรมาดูลาภผลลาภะสินะครับ นี่นะครับ คุณจะได้อะไรนี่ โดนทดสอบ โดน พิสูจน์ความอึก ความถึก ความบึก ความทนทรหดของคุณก่อนนะ อย่างที่บอกว่าเจ้าเรือนลาภะตอนนี้มันไม่แข็งแรงนะเพราะนั้นบอกแล้วว่า คุณต้องลงแรง500แหละนะครับ เพราะนั้นอย่าน้อยใจอย่าบ่นว่าโอ้โหใช้ฉันหนักจังเลยเงินไม่เห็นให้ฉันหนักเท่าเงินเลยนะมาดูเรื่องการเงินของชาว นี่เป็นไงครับการเงิน นะฮะต้องยังประคองอยู่นะอย่างที่บอกว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับชาว พฤษภทั้งหลายอย่างที่บอกครับดาวศุกร์เองตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยมันเดินกลับไปกลับมาเพราะนั้นอะไรที่ไม่คาดคิด อาจจะได้เกินคาด อะไรที่หวังไว้สูงอาจจะไม่ได้ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู มุมไม่ดีก่อนว่าไพ่เขาเตือนอะไรนะครับมาดูอลิเนาะนะครับอลิเป็นยังไงครับ นี่นะครับเขาบอกว่า คุณต้อง อย่าประมาทใน ฝีไม้ลายมือว่าฉันดีนี่คนรูปนี้เขามีดีถูกไหมครับเขามีดีเขามีความสามารถอย่าถือว่าฉันเก่งฉันมีดีแล้วฉันเล่นตัวได้ชั่วโมงนี้ไม่ใช่เวลานั้นนะครับชั่วโมงนี้คือ เราต้องประคับประคองนะครับ อย่าอวดเก่งอวดเด่นอวดดีเนาะนะครับไพ่ตัวนี้นี่นะครับตกอลิมีดีแต่ไปตกอลินะครับ มรณะเขาเตือนอะไรเขาเตือนอะไรนะครับนี่เป็นช่วงของการที่คุณจะต้องเปิดใจนะครับรับรู้รับฟัง นะครับไม่เป็นคนที่ แก้วคว่ำ หรือน้ำเต็มแก้วนะครับคุณต้องเปิดอกเปิดใจนะ วินาศวินาศไพ่เตือนอะไรนะครับนี่ไงนะครับบอกแล้วว่าอย่าโลภ นะครับชั่วโมงนี้ ถ้าโลภอาจจะไม่เหลือ บางทีทำไปเล่นๆอาจได้เกินคาดผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ขอให้ตั้งอกตั้งใจ จริงจังกับหน้าที่การงานที่คุณได้มาเนี่ยห้ามทำเป็นเล่นนะครับห้ามทำเป็นเล่น สุภะนะครับเป็นยังไงนะครับ คิดอะไร นะครับคิดอะไรในใจ เก็บไว้อย่าแพร่งพรายให้ใครรู้ นะครับเหมือนโปรเจกต์เหมือนไอเดียเรื่องงานชั่วโมงนี้คุณต้องทำจนจบอะ ไม่ใช่คิดอะไรออกแล้วไปบอกเดี๋ยวโดนขโมยผลงาน ต้องระวังเรื่องนี้นะครับต้องระวังเรื่องนี้ ปุตตะนะครับทีมงานบริวารสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำเป็นยังไง โอเคนะครับคุณมี ลูกน้องมีทีมงานที่ เชื่อมั่นในตัวคุณอยู่นะทำให้คุณเนี่ยนะครับไม่ได้บินคนเดียวไม่ได้ว่ายน้ำคนเดียว ในชั่วโมงนี้นะครับไพ่เขาเตือนว่าทำไมถึงต้องอย่าเปิดเผยมาดูสังคมนี่เป็นไงครับคุณอยู่บน สังคมรอบตัวที่ จ้องจะเลื่อยขานะ ขัดขาเตะขา หกล้มตีลังกาเลยนะครับตอนนี้ชั่วโมงนี้คุณอยู่บนท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดเลยนะ ชาวพฤษภนะครับมาดูสิ่งที่คุณขวนขวายหน่อยนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆสิ่งที่คุณกำลัง พยายามในเวลานี้ นะครับเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยสนุกเลยสนุกเลยนะครับ มาดูปัตตานิคนใกล้ชิดหน้านะกำลังใจ ก็ยังดีอยู่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับในทางดวงดาว ลงฝีมือให้เต็มที่เลิกทำเป็นเล่น ไอเดียที่คุณมีเก็บไว้เงียบๆอย่าเปิดเผยให้ใครรู้ระวังสังคมขโมยผลงาน นะครับทีมงาน ของคุณก็ถือว่าน่ารักไปด้วยกันได้ดีเลยนะครับที่สำคัญโชว์ฝีมือให้เต็มที่ให้โลกประจักษ์ว่าคุณไม่ธรรมดานะครับแล้วเดี๋ยว ผลงานเงินทองจะตามมานะชาวพฤษภอย่ารีบเรียกเงินก่อนโชว์ฝีมือ นะครับเอาใจช่วยครับก็เราเดินทางมาจนครบ12ราศีในช่วง17พฤษภา ถึง1มิถุนายน2563นะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผู้กระทำ คลิปนะครับออกมาแนะนำเส้นทางทางแก้นะครับเป็นกำลังใจเป็นไอเดียให้ทุกท่านนะครับในช่วงโควิดนี้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นเรื่องลำบากลำบาก ไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านทุกราศีนะครับโชคดีทุกๆคนเลยครับสวัสดีครับ